เราต้องใช้ใช้เซตซ่อมนะเพื่อความปึ๊บ โบ๊ะอื้อหือโบ๊ะอย่างนี้เข้าไปนะหลายๆท่านที่ดู vlog ผมนะก็จะเห็นว่าผมกินเมนูนี้บ่อยมากนะครับผมเนื้อใหญ่สองชิ้นนะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับผมทุกอย่างผมมองว่ามันเริ่มปกติมากๆแล้วนะผมหัวไม่ปวดแล้วนะครับเข้าห้องน้ำได้แบบสบายมากขึ้นไม่จำเป็นต้องเบ่งไม่จำเป็นต้องอะไรแล้วนะ โอเคนะผมขณะนี้เป็นเวลาสองโมงสามสิบหกนาทีนะครับก็วันนี้เนี่ยผมมีนัดนิดนึงนะนัดกับเพื่อนเก่าๆนะครับผมหลายๆคนไปกินกันนะครับซึ่งไปกินหมูสามชั้น นะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะไปกินข้าวนะครับผมก็มาดูหุ่นกันตอนเช้านะครับจริงๆผมตื่นตอนเที่ยงแล้วนะแต่มีงานเข้ามานะครับผมคุณแม่วานให้ทำนู่นทำนี่นิดหน่อยนะน่าจะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับผมเช้าๆอย่างนี้นะไม่มีลมในกระเพาะนะไม่มีแก๊สในกระเพาะประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมออกไปกินข้าวนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็รู้สึกได้ว่าความคมความอะไรเนี่ยมันหายไประดับหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปชั่งน้ำหนักเดี๋ยวผมบอกอีกตอนกินข้าวแล้วกันนะครับผมประมาณนี้อันนี้เป็นหุ่นของผมเลยนะครับผมล่าสุดรู้สึกได้ว่าอ้วน <laughs> โอเคนะผมเดี๋ยวเจอกันทีตอนกินข้าวนะครับโอเคนะครับผมเราจะเป็นตัวเบอร์เกอร์นะครับผมอันนี้เป็นเบอร์เกอร์ที่คุณแม่ผมทำนะอ่าเบอร์เกอร์หมูนะครับผมค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวนะครับก็โปรตีนพอไหมก็ยังนะแต่ว่าก็กิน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 ไว้เพราะว่าตอนเย็นเราจะไปจัดหนักกันนะครับ
อะ แผ่นละสองร้อย
อ่าสี่ร้อยกรัมนะครับผมสองร้อยนี่สดนะอ่าประมาณนี้นะครับก็ประมาณสามร้อยกรัมนะครับผมแล้วเราไปกินกันเลยนะครับโอเคครับจานต่อไปนะเป็นตัวอุ้ยเย็น
อืม อืม
<laughs> เป็นสลัดนะครับผมอันนี้คุณแม่ผมแช่ตู้เย็นมาเลยนะวันนี้ผมจะไม่กินอะโวคาโดนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปกินไขมันอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปกินเลยนะครับผมอันนี้เป็นมื้อเย็นของผมนะวันนี้มีการจัดหนักนะครับผมก็คือว่าเป็นตัวกะเพรานะครับผมอันนี้กะเพราไก่นะครับเป็นส่วนไหนนะสะโพกส่วนไหนนะครับ
สะโพก
สะโพกนะครับผมอันนี้เป็นไข่ดาวนะครับโอ้โหแม่เจ้านะครับผมไข่ดาวนะครับแต่ไข่ดาวนี้เนี่ยมันก็เป็นการกินปกตินะไม่ได้เป็น olive oil ไม่ได้เป็นอะไรนะเป็นน้ำมันปกติเนาะแต่ว่าไม่ได้ใส่แบบเยอะขนาดนั้นนะเดี๋ยวมาเจาะให้ดูนะครับผมนี่เป็นผักบุ้งไฟแดงนะมันต้องกินร้อนๆนะครับอ่ะเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับใส่กะเพราคือกะเพราเนี่ยมันคู่กับไข่ดาวอยู่แล้วนะครับผมผมมั่นใจว่าหลายๆท่านที่กินเนี่ยกินกะเพราก็กินกับไข่ดาวอยู่แล้วนะนานๆกินทีไม่เป็นไรนะผมผมถือว่าเป็นการให้ดูนะว่าผมกินปกติเนี่ยปกติก็คือปกติจริงๆนะผมอาจจะไม่ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะเพราะว่าอาหารข้างนอกมันเละๆนะครับผมเละก็คือเหมือนกับว่าแม่ง control ไม่ได้นะแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าทำแบบ control มานะครับอ่าอย่างนี้นะครับเราจะเริ่มจากใส่นะครับอ่าอย่างนี้แน่นๆนี่คือข้าวกะเพราปกติที่เขากินกันนะครับที่ขาดไม่ได้นะผมก็คือว่าต้องกินกับตัวแม็กกี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าอย่างนี้นะครับผมอาจจะเค็มนิดนึงนะไม่เป็นไรนะผมเรากินกันอย่างนี้แล้วนะเราต้องใช้ใช้เซตซ่อมนะเพื่อความปึ๊บ โบ๊ะอื้อหือโบ๊ะอย่างนี้เข้าไปนะ เยิ้มมีนะเจาะไข่แดงเยิ้มไปแล้วเวลาเรากินนะ อุ้ยเฮียแม่ง <laughs> แล้วเวลาแล้วเวลาเรากินนะเราก็จะกินอย่างงี้อ่าโอ้โหดูเลยเดี๋ยวไปกินกันเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบนาทีนะครับผมก็เอ่อเมื่อคืนเนี่ยผมเผลอหลับนะครับผมคือแม่งประมาณเท่าไหร่วะหลับไปประมาณเกือบเกือบจะตีสองนะครับผมปุ๊บมาตื่นอีกทีอ้าวชิบหายตีห้ากว่านะครับคือหลับคาเก้าอี้อย่างนี้เลยนะครับผมสิ่งที่ผมรู้สึกได้นะครับผมวันนี้ก็คือว่ามันมันถ่ายง่ายขึ้นนะครับผมแล้วมันก็ไม่แบบไม่ได้แข็งไม่อะไรแล้วมันถ่ายง่ายนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าไงเหมือนกับผิวก็ไม่ได้แห้งนะครับผมเพราะอาจจะเป็นเพราะผมกินน้ำเยอะเยอะขึ้นนิดหน่อยนะครับผมก็เกือบเกือบจะสามลิตรนิดๆนะผมไม่ไม่ถึงสามลิตรครึ่งนะสามลิตรประมาณสามลิตรสองร้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นน้ำเพียวๆนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีอาหารเสริมไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องไม่จำเป็นต้อง shake ไม่ต้องเป็นอะไรแล้วนะครับกินน้ำเพียวๆเลยนะครับคราวนี้เนี่ยเอ่อผมรู้สึกได้ว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูหุ่นก่อนดูหุ่นกันครับอันนี้รู้สึกจะ อี พี ที่ร้อยสี่สิบน่าจะร้อยสี่สิบเก้านะครับอันนี้คือผมไม่ได้กินอาหารเสริมนะไม่เป็นกินอาหารปกติไปแล้วนะ อันนี้นะครับ นี่คือเพิ่ง อาบน้ำเสร็จทุกอย่างเสร็จนะครับผมแล้วเตรียมเตรียมจะนอนนะถ้าเกิดจะมีอยากมี V-line มันต้องเล่นไปต้องไปต้องไปโหนบาร์แล้วเล่นนะถึงจะมีนะแต่ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมทำงานไปแล้วก็ตดไปนะครับผมตดก็แบบตดตดอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อผมเข้าใจแล้วว่าความที่มัน movement ในร่างกายผมไม่ค่อยเยอะนะหมายความว่าแบบเออถ้าเกิดมันมันไปเดินไปอะไรเงี้ยเออมันอาจจะตดตดมากขึ้นนะครับอันนี้กลายว่าถ้าเกิดนั่งอยู่เฉยๆมันก็จะแบบไม่ได้ปลดปล่อยขนาดนั้นนะครับผมก็เอ่อมีบ้างเป็นระยะระยะนะตอนนี้เนี่ยข้างในของผมเนี่ยมันมันไม่มีไม่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีแก๊สแล้วนะก็ประมาณนี้นะผมวันนี้เนี่ยได้กินข้าวผัดกะเพรากับไข่ดาวครั้งแรกนะครับผมได้กินสองฟองด้วยนะไข่ดาวสองฟองนะก็เป็นวันแรกที่ปล่อยๆแต่นิดนึงนะผมแต่ว่าไม่ได้มีการกินน้ำตาล excess เข้าไปนะจะเป็นแค่เมื่อวานเมื่อวานนู้นที่ผมไปกินเอราวัณนะครับผมทุกอย่างมันยังอยู่ใน control อยู่นะครับผมยังไม่ได้หลุดเยอะยังไม่อะไรเยอะนะครับผมเอ่อเรื่องลงเรื่องเหล้าก็นานๆก็กินทีนะผมแล้วแม่งกินแค่ครึ่งถ้าเกิดทุกท่านดู vlog นะครับทุกท่านจะสังเกตได้ว่าผมกินแบบกินแก้วเดียวนะผมไม่เคยกินเกินแก้วเดียวเลยเพราะมันครึ่งแก้วแม่งเมาแล้วนะผมแบบมันไม่ชินกับแอลกอฮอล์นะครับผมส่วนอย่างอื่นนะครับผมเรื่องหน้าเรื่องอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าที่ผมดูก็คือว่ามันอาจจะมี drop ในความใสความออร่าบ้างเล็กน้อยนะเพราะว่าเอ่อไขมันดีมันมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะผมในความคิดผมนะเพราะผมเกรดสีตัววิดีโอนี่เองนะผมรู้ว่าแบบสีมันเป็นยังไงนะครับผมก็การ drop ลงเล็กๆน้อยๆนะครับผมอาจจะเปอร์เซ็นต์แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับผมก็ น่าจะกำลัง drop ๆนะครับก็ซีรีส์นี้นะครับผมจะจบลงที่ผมไปตรวจไปวัดค่าร่างกายนะครับแล้วก็ไป test เลือดอีกทีนึงอะไรเงี้ยนะครับผมก็ให้ทุกท่านได้ไอเดียนะครับผมทุกท่านได้เห็นชัดๆเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะผมทำทุกอย่างแล้วนะครับผมแล้วก็ออกกำลังกายเนี่ยทีหลังนะครับผม <laughs> เอางี้ดีกว่านะเพราะว่าแม่งแบบคือคุณเข้าใจไหมว่าไอการออกกำลังกายเนี่ยเราออกกำลังกายนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยคือออกกำลังกายใช่มันใช้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะแต่ว่าไอหลังจากนั้นเราเหนื่อยเราอยากพักเราอะไรเงี้ยเราเออมันมันมันไม่มีแรงใจจะทำอะไรแล้วอะไรเงี้ยนะแม่งก็ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับผมอันนี้คือแค่ weight อย่างเดียวไม่รวม cardio นะครับถ้าเกิดคุณต้องการจะเร็วๆก็ต้องเช้า cardio เย็น weight อะไรพวกนี้นะครับผมก็ กินเวลาแบบคุณรีบแบบรีบจัดเลยนะครับผม rep คุณแบบยกแบบไม่ยกแบบ concentrate ไม่ได้แบบ concentrate แบบผมอะเพราะว่าถ้าดูท่านดู vlog มาตั้งแต่แรกๆแล้วท่านจะเห็นผมเล่น weight นะครับผมซึ่งไอการเล่น weight ของผมอะคือ rep หนึ่งแม่งประมาณสองวิอะนะครับผม rep หนึ่งอะสองวินะครับผมพอถ้าเกิดคุณรีบเล่นรีบเล่นรีบเล่นเล่นแบบผมมองว่ามันจะ concentrate ยากนะครับผมพอมันรีบเล่นแล้วเนี่ยเออมันก็จะแต่มันก็จะทำให้แบบว่าเวลามันเข้ามาดีขึ้นนะครับผมคุณอาจจะจบทุกอย่างได้ภายในแบบ cardio เสร็จ weight เสร็จประมาณรวมๆกันสองชั่วโมงนิดๆอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าของผมมันไม่ได้นะครับมันก็ได้แค่นั้นนะครับผมประมาณนี้นะครับก็เออเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับผมแล้วเจอพรุ่งนี้นะครับผมคุณว่านี่ดูจบเลยนะครับผมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะครับผม <laughs> ผมตื่นบ่ายสามนะ คือเมื่อคืนแม่งนอนแบบนอนเขาเรียกกี่โมงนอนเช้าอะนะครับผมประมาณแบบแปดโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้วก็ตื่นสายมากเลยนะครับผมก็ทำให้ผมกินข้าวช้านะครับก็คือว่าตอนเย็นเนี่ยผมมีชาอมเอ้ยเดี๋ยวลืมเปิดลืมทอนคุณนี้ด้วยวันนี้เนี่ยผอมเป็นพิเศษนะเพราะว่าตอนเที่ยงมันไม่ได้กินข้าวนะเลยดูผอมเป็นพิเศษนะครับอันนี้รู้สึกจะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับไม่มั่นใจว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหรือเปล่านะแต่ว่าใกล้เคียงแน่นอนนิดนึงนะครับผม <laughs> เลยนะครับผมอันนี้เป็นหุ่นของผมนะครับวันนี้ คือหลังจากมีการกินเละมาหลาย ๆ หลาย ๆ มื้อนะครับผมรวมๆกันนะครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยผมก็ตอนเย็นผมก็จะมีตัวชะอมปลากระพงนะแต่ว่าผมกะจะกินอะไรเพิ่มขึ้นไปนิดนึงก่อนนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมันมันน้อยเกินไปนะถ้าเกิดถ้าเกิดจะกินมื้อเดียวนะครับผมมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอาหารเสริมเอ้ยที่จะสารอาหารครบภายในมื้อเดียวนะครับผมก็อย่างน้อยสองมื้อแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมสั่งอะไรมากินเป็นเนื้อมากินแล้วกันนะครับผมก็ถ่ายด้วยทีนึงว่ากินอะไรนะครับเอ่อเดี๋ยวไปเจอกันที่ตอนกินข้าวนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะผมก็จะกินข้าวเที่ยงตอนห้าโมงเย็นนะครับก็ผมสั่งมาเป็นแบบรองท้องเฉยๆนะครับครั้งที่แล้วเรากินมอสเบอร์เกอร์ไปแล้วใช่ไหมคุณจะเห็นว่าผมมากิน junk food บ่อยนะเพราะว่าไม่งั้นเขาเรียกว่าไงอะแบบมันเป็นจานคือผมเทียบปริมาณแบบพวกโปรตีนพวกอะไรกันแล้วนะครับผมถ้าเกิดคุณไปสั่งข้าวผัดไปสั่งข้าวกะเพราไปสั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ร้อยกว่าบาทนะครับผมสั่งสี่จานมันก็ผมไม่อยากไป customize อะไรเขาเยอะนะเพราะว่าเอ่อถ้าเกิดสั่งแบบสมมติคุณไปสั่งแบบว่าเพิ่มเป็นสามร้อยกรัมอะไรมาเนี้ยมันก็อาจจะ miscommunicate ได้ง่ายนะครับผมโดยเฉพาะร้านที่มันไม่ใช่ร้านอาหาร clean นะครับผมถ้าเกิดร้านอาหาร clean มันจะง่ายที่ว่าเออโอเคเขาเข้าใจนะครับทำไมเราถึงสั่งแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นร้านอาหารปกตินะเขาไม่รู้เรื่องนะครับผม สั่งเป็นแองกัสนะครับผมแองกัส เอ็กซ์ ที Steakhouse เป็นเมนูประจำผมอยู่แล้วนะอันใหญ่แบบนี้เลยนะแล้วสั่งเนื้อสองชิ้นเลยนะครับผมในนั้นนะก็รวมๆทั้งหมดสี่ร้อยบาทนะครับผมรวมค่าส่งแล้วนะครับจริงๆมันสามร้อยแบบปลายๆแหละครับแต่ว่าพอค่าส่งแบบสิบกว่าบาทก็ นะโอเคคือมันได้เนื้อสองชิ้นใหญ่ๆนะครับผมก็เลยสั่งเพราะว่าไม่งั้นโปรตีนแม่งไม่ถึงคือมันก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะเพราะว่ากินมื้อเดียวอ่ะเป็นอย่างนี้นะ หลายๆท่านที่ดู vlog ผมนะก็จะเห็นว่าผมกินเมนูนี้บ่อยมากนะครับผมเนื้อใหญ่สองชิ้นนะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับผม หมดเกลี้ยงนะครับผมหนึ่งอันเดี๋ยวจะได้มีแรงไปกินตอนเย็นต่อนะเพราะตอนเย็นแม่งคือแกงส้มชะอมเนี่ยมันกินแล้วมันมันจะกัดท้องนิดนึงนะผมว่าโอเคนะมัน combo กับอาหารที่มันไม่เผ็ดตอนเช้าได้ดีนะแล้วก็พอตอนเย็นเนี่ยพอกินแล้วมันแซ่บๆหน่อยนะครับผมพอมันแซ่บปุ๊บมันจะไม่ไม่กัดท้องนะครับผมโอเคเลยนะครับก็มีปลาตัวใหญ่นะก็นั่นเป็นปัญหาของการกินแบบว่ากินอาหารสดนะที่เป็นโปรตีนอะไรเงี้ยนะก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนกินข้าวเย็นนะครับโอเคนะครับอ่าตอนนี้เราจะมากินมื้อเย็นของผมนะเป็นชะอมปลากระพงใช่ไหมครับ
แกงส้ม
อ่าแกงส้มชะอมปลากระพง อย่างนี้นะครับอ่า
กระพงทะเล
กระพงทะเลนะครับ ต้องแบบนี้นะครับนี่มีชะอมด้วยนะครับ กรอบๆน่าดูนะครับผมเอ้ยผมมีข้าวอีกนะครับข้าวนิดหนึ่งผมจะกินนิดนึงครับเพราะผมกินเบอร์เกอร์คิงไปแล้วนะครับผมก็ข้าวไม่ต้องเยอะนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งสี่สิบหกนาทีนะครับผมอ่าคือผมไม่รู้วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมผมไม่รู้วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับคือผมเลือดกำเดาออกบ่อยเหมือนกันนะประมาณสองครั้งแล้วนะอยู่ๆคือวันนี้มันเป็นครั้งแรกเลยมั้งในชีวิตผมนะที่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกถึงเลือดกำเดาไหลนะครับคือมันมันจะแบบรู้สึกปกติอยู่นะครับแล้วมันจะได้ยินเสียงแบบปึ๊กแบบเบาๆแบบในในหัวปึ๊กสักพักเลือดไหลอย่างเงี้ยนะครับผมคือเหมือนกับว่าเส้นเลือดมันมีรอยแตกปึ๊กนิดนึงแล้วมันก็ไหลออกมาแล้วก็ค่อยๆไหลเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นสองรอบนะครับผมแต่ปึ๊กเนี่ยครั้งแรกครั้งเดียวนะครับไม่แน่ใจว่าผมดู StrangerThings เยอะไปหรือเปล่านะ <laughs> เขาเพิ่งมีซีซั่นสี่ใหม่ผมก็ดูผมก็ดูว่าไงเลือดกำเดาไหลผมก็ไหลตามอะไร <laughs> โอเคเราไปดูหุ่นกันนะผมวันนี้เนี่ยการเข้าน้ำเนี่ยก็เออโอเคนะครับผมเข้าน้ำแบบไม่ได้เข้าน้ำแต่ไม่ได้แบบบุ้งเยอะขนาดนั้นนะแต่ออกสบายๆนะแต่ไม่ได้แบบเยอะนะประมาณนี้นะครับผมรู้สึกได้เลยว่าหน่วยกล้ามโดยรวมนะครับผมมันค่อนข้างจะแน่นแน่นขึ้นแล้วก็สมบูรณ์มากขึ้นนะเพราะว่ากินข้าวสองมื้อนะตอนแรกรู้สึกมันเหมือนกับก้างๆเก้งๆไงไม่รู้ผมไอ้นี่ผมรู้สึกเองนะไม่ไม่รู้ท่านเห็นเป็นยังไงเหมือนกันนะเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเห็นทุกวันเงี้ยเพราะทุกท่านบางทีอาจจะแบบนานๆดูทีใช่ไหมว่าผมอาจจะแบบสิบ อี พี ดูทีนึงอะไรเงี้ยนะก็จะเห็นได้ว่าเออมันเป็นยังไงนะเพราะว่าผมเลิกกินมาเนี่ยผมเลิกกินอาหารเสริมมาเนี่ยประมาณประมาณห้าวันแล้วนะคือไม่ได้กินไม่ได้แตะเลยนะไม่ได้แบบกินน้ำก่อนกินน้ำโชว์ก่อน นะครับเอ่อวันนี้เนี่ยผมกินไปขวดหนึ่งนิดๆแล้วนะผมก็คือว่าผมจะกินประมาณถึงตรงนี้แล้วกันนะครับ ใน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 ช็อตเดียวนะครับ นั่นคือเจ็ดร้อยมิล <laughs> กินทีเดียว <laughs> ผมมาจิบๆไม่เป็นนะเพราะปรึ๊สทีเดียวนะผมจะได้จบๆไปนะครับก็เป็นประมาณนี้นะพุ่นก่อนที่ผมจะไปอาบน้ำนอนนะแต่ว่ามีการเข้าน้ำไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไปทำงานต่อแล้วก็อาบน้ำนอนนะเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมก็แค่อาจจะรู้สึกว่ามันผิวยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม แต่ว่ามันก็จะไม่ใสเหมือนที่เคยใสนะครับผมอาจจะแบบว่าขาวน้อยลงนิดนึงนะครับผมกล้ามเนื้อก็ดูแบบดูฟูๆลงฟูๆขึ้นนะผมดูจากที่ผมตีนมตัวเอง <laughs> คือถ้าที่ผมทราบก็คือว่าไอ้ยีนของผมเนี่ยมันโค้ชโค้ชยักษ์ใหญ่เขาเล่าให้ผมฟังนะว่าอย่างยีนของผมเนี่ยคล้ายๆยีนของเขานะก็คือว่าเอ่อตรงอกเนี่ยมัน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 ไม่ได้แบบฟูออกมาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะผมขอบคุณมากที่ดูจบเลยนะผมผมต้องไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมติดตามพรุ่งนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ โอเคครับผม morning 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 ครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามนะครับผมแม่งไม่ใช่แม่งไม่ใช่ morning แล้วนะ <laughs> แม่งแม่งเที่ยงแล้วนะผมตื่นประมาณบ่ายอ่าบ่ายโมงครึ่งนะครับแล้วก็ปั่นงานยาวนะครับผมแม่งปวดหัวมากนะครับยังไม่ได้กินน้ำไม่อะไรเลยนะเรามาดูหุ่นกันนะครับเดี๋ยวคุณแม่ทำอาหารไว้ข้างนอกแล้วนะครับรู้สึกได้เลยว่าบวมนะครับผม เห็นอย่างชัดเจนนะครับน้ำหนักขึ้นเล็กน้อยนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไปกินข้าวเป็นเบอร์เกอร์ข้างนอกนะครับผมรู้สึก อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม ตบมือผมด้วยนะผมวันนี้ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมอ่าอยู่กันมาเขาเรียกว่าอะไรวะเกือบเกือบจะครึ่งปีนะครับผมไม่ซีรีส์ซีรีส์นี้เดียวนะครับโอเคนะครับผมอันนี้เป็นหุ่นของผมนะครับก็ดูจากทรงก็มันก็ไม่ได้ผอมอะไรมากนะครับอ้วนขึ้นเล็กน้อยด้วยในความคิดผมนะครับก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับผมไปเจอกันนะครับครับผมเรามากินข้าวเที่ยงกันนะครับอ่าอันนี้เป็นตัวเบอร์เกอร์นะครับเป็นเบอร์เกอร์แบบเขาเรียกว่าไงเป็นเนื้อบดเนี่ยหมูบดอ่าหมูบดนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสลัดอันนี้คุณดูคุณแม่ผมกินคุณแม่ผมกินเหมือนผมอะ <laughs> สลัดอันใหญ่มาเริ่มเลยนะผมก็เดี๋ยวเราไปกินเลยนะครับเดี๋ยวผมตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับเราก็จะมากินข้าวแกงกะหรี่เลยนะนี่ผมซื้อมาตอนเที่ยงนะแล้วก็มาอุ่นทีหลังนะครับผมเป็นของโกเคอรี่นะครับผมร้านนี้นะครับผมสั่งเป็นตัวทงคัตสึอย่างนี้เนาะแล้วก็สั่งท็อปปิ้งทงคัตสึมาอีกอันหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มแกงกะหรี่นะครับผมอ่าแกงกะหรี่อันนี้เยอะๆใหญ่ๆอย่างนี้ครับข้าวอันนี้นะครับผมผมว่ามันก็อยากจะไม่อร่อยตอนที่ซื้อมาเท่ากับตอนที่ซื้อมาอย่างนี้หรอกเพราะมันไปอุ่นมานะครับผมแบบนี้นะครับอืมเยอะๆอย่างนี้นะโปรตีนถึงไหมไม่ถึงนะ <laughs> แต่ว่า <laughs> กินกินไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกินเลยนะครับเอ๊ะผมทำให้ดูก่อนดีกว่ามันเป็นอย่างนี้นะเราก็จะเอาตัวแกงกะหรี่เนี่ยใส่ข้าวแบบนี้คือผมชอบมันราดกับข้าวก่อนนะครับผมส่วนหนึ่ง เราก็จะเอาตัวทงคัตสึ ปึ๊บทงคัตสึมาแล้วก็ราดราดต่อ ปึ๊บเน้นๆเข้มๆอันนี้รู้สึกจะเป็นสาขาช่องนนทรีนะไม่ใช่สาขาตรงเอ็มโพเรียมนะครับผมเขาเรียกว่าสุขุมวิทเออไม่ใช่สาขาสุขุมวิทนะครับเดี๋ยวเราไปกินเลยนะครับโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับผมอ่าเกือบตีหนึ่งนะครับก็วันนี้เนี่ยค่อนข้างมึนๆนะครับผมแต่ว่ามันก็โอเคนะครับทุกอย่างผมมองว่ามันเริ่มปกติมากๆแล้วนะผมหัวไม่ปวดแล้วนะครับเข้าห้องน้ำได้แบบสบายมากขึ้นไม่จำเป็นต้องเบ่งไม่จำเป็นต้องอะไรแล้วนะมัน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 ออกเองระดับหนึ่งนะแต่มันก็ง่ายไม่ง่ายเหมือนกับตอนที่ผมกินตัวล้างท้องอะไรเงี้ยนะครับผมที่มัน combo กันดักไขมันดักเสร็จล้างท้องปรุงกระจุยไฟบงไฟเบอร์ไม่มีนะครับผมผมมองว่าตอนนี้เริ่มโอเคแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าผมกลับไปกินนี่แม่งก็ปุ๊บเหมือนเดิม <laughs> นะเรามาดูหุ่นก่อนนะค่อนข้างอวบเลยนะวันนี้รู้สึกได้เลยว่าอวบนะเพราะว่ากินเขาเรียกว่าอะไรกินแกงกะหรี่มานะมันก็หนักๆนิดนึงนะมันเห็นผลอยู่แล้วนะว่ามันมีความอ้วนมากขึ้นนะเพราะว่าเออเขาเรียกว่าไงอะจับตรงนี้ได้เพราะว่าเออมันมีกินแคลอรี่เข้าไปมากขึ้นต่อวันมากขึ้นนะครับผมแล้วก็สารอาหารไม่ครบอย่างที่เคยครบแล้วนะครับแปลกกันนะครับก็เดี๋ยวกินน้ำโชว์ก่อนนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมกินไปประมาณขวดนิดๆนะก็อันนี้ขวดที่สองนะ กินไปครึ่งหนึ่ง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปอาบน้ำนอนแล้วนะพรุ่งนี้ก็ตื่นเช้าปั่นงานต่อนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผมขอบคุณมากดูจบเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ